นักเรียนตำรวจว่าที่ผู้หมวดใหม่ทั้งหลายจะต้องเผชิญในวันข้างหน้า วันนี้ไม่มีผู้หมวดผู้กองผู้ช่วยมาสั่งลงโทษดันพื้นหรอก วันหน้าไม่มี วันหน้ามีแต่คุก ร้องเรียน แล้วก็เสียเงินเสียทองเสียอนาคต ไม่มีใครแค่บอกว่าดันพื้น20วิ่ง3รอบไม่มีแล้ว หยอดเหรียญเล่นใหม่ก็ไม่ได้ เป็นนายตำรวจทำความผิด ถ้าเขาจะเรียกร้องเงินทองเขาเรียก2 เท่า เพราะรู้กฎหมายอยู่แล้ว ทำความผิดกฎหมายอะไรก็ตามแต่ศาลลงโทษเป็น2 เท่า ถ้าไม่ศึกษาให้ถ่องแท้ไม่เตรียมวางการและไม่เตรียมการ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตในสนาม ตำรวจนั้นเป็นอาชีพอาถรรพ์คนปากไม่ชอบหรอก แต่ใครก็ยำเกรง ใจก็อยากรู้จัก ที่เขาด่าตำรวจอย่าไปสนใจ คนรักตำรวจมีเยอะแยะ ทำดีประชาชนเขารักนับถืออยากรู้จัก บางบ้านอยากให้เป็นลูกเขยด้วย เพราะว่าเขามีที่พึ่งพิง เวลาเขาเดือดร้อนไม่มีอาชีพไหนช่วยเขาได้เท่ากับตำรวจ ฉะนั้นทำตัวเองให้พร้อมแล้วก็ขอทุกคนโชคดี โชคดีทุกคน